สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้อง ทุกท่าน วันนี้กวีได้นำ บทสวดมนต์ขององค์ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เนี่ยที่ท่านเห็นอยู่ในนี้ นี่คือหน้าปก บทสวดมนต์ขององค์ท้าวเวสสุวรรณปึ๊บ นี่ดึงออกมาแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ บทสวดคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยด้านหน้านะครับ พอเปิดออกมาปุ๊บ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คาถาจะอยู่ในนี้ นะครับ ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ตามด้วย บทสวด ขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่มาเรื่อยๆข้างในก็จะเป็นการ หลังจากที่เราสวดมนต์เสร็จ ข้างในก็จะเป็นการบอกวิธีการบูชานะครับ ขอพรท้าวเวสสุวรรณ ในการสักการะบูชาเพื่อขอพร ได้เป็นพิเศษนะครับจากองค์ท้าวเวสสุวรรณนั้น ให้ทำในวันขึ้น15ค่ำนะครับโดยการ จุดธูป9ดอก นะครับพร้อมกับดอกกุหลาบสีแดง9ดอกตั้งนะโม3จบ นะครับก่อนภาวนาบูชาท้าวเวสสุวรรณให้ระลึกถึงคุณ บิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับและจึง ตั้งจิตอธิษฐานขอพรหรือจะภาวนาคาถา บูชาท้าวเวสสุวรรณก่อนนอนหรือออกเดินทาง เพื่อให้ปลอดภัย เพิ่มได้เช่นกัน นะครับ ในหนังสือเล่มนี้ นะใช้คำว่าหนังสือนะแต่ใช่หนังสือหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกคัมภีร์หรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับ นะฮะ เนี่ยเขาก็จะมีการบอกประวัติขององค์ ท้าวเวสสุวรรณและตำนานจะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ เล่มนี้นี่กวี นะคนที่ รู้จักกันให้มานะครับ ก็ใช้วิธีการท่องจำ นะครับ บูชา องค์ท้าวเวสสุวรรณ ตอนนี้ คนก็เสาะแสวงหาอยู่นะครับ พุทธคุณไม่เสื่อมคลาย นะครับ ตามวัด ต่างๆที่มีองค์ ของท้าวเวสสุวรรณก็จะมีการเข้าไปกราบไหว้บูชา ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกันอยู่ ประจำนะครับตามวัดต่างๆ วันนี้ก็เลย นำมาให้ทุกท่าน นะครับได้ดู ด้านหลังก็จะเป็นอีก บทสวดหนึ่งนะครับด้านหลัง นะครับที่เขาจะบอก มีคาถาเงินล้านด้วยนะครับนี่ คาถาเงินล้านตั้งนะโมสามจบนะครับ ขึ้นต้นด้วยสัมปจิตฉามิ นาสังสิโมนะครับก็ท่องไปแบบนี้ ไปเรื่อยๆตาม สำหรับคนที่ชอบ สวดมนต์นะครับ เป็นสิริมงคลทั้งนั้นเลย ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนนอน หรือตื่นนอนมาสำหรับใครที่ ไม่มีเวลาจริงๆนะครับแค่นะโมสามจบก็ ถือว่าเป็นสิริมงคลแล้วนะครับสำหรับคนที่ ท่องบทสวดอะไรไม่ได้เลยนะครับตั้งนะโมสามจบ มัน แผ่ ส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ ให้กับสรรพสัตว์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะรวมถึงตัวเราเองด้วยนะครับ การสวดมนต์ ภาวนาพระคาถาบทต่างๆเป็นสิริมงคลทั้งสิ้นเลย นะครับ ก่อนนอนเราก็สามารถทำได้อยู่ในที่ทำงานเราก็ทำได้อยู่บนรถ เราก็เจริญภาวนาได้นะครับวันละเล็กวันละน้อย ทำไปเรื่อยๆนะครับ เป็นสิริมงคลกับตัวเราแล้วก็ ทำให้ที่ บ้านเราที่เรา อยู่อาศัยนะครับอยู่เย็นเป็นสุข นะครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งอัปมงคลทั้งปวง นะครับ ท่านที่ไม่เคยสวดมนต์ลองดูนะครับ อาจจะสวดไม่ได้เลยก็นะโมสามจบ นะครับลองดู ส่วนกวีนะ ท่องได้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ ท่องมาเกือบ30 ปีแล้วนะครับ หลายบทสวดที่กวีท่องนะครับ วันนี้ก็เอามา นำเสนอแล้วก็บอกกล่าวให้กับ เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ แนะนำสิ่งที่ดี ให้ นำไปปฏิบัตินะครับในการสวดมนต์ สวดมนต์นี่ก็เป็นการ สร้างความดีทางหนึ่งนะครับ แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคอยคุ้มครองเรา เวลาเราเจริญภาวนาพระคาถานะครับ บทไหนก็แล้วแต่ที่เราเจริญภาวนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมจะมาคุ้มครองเรานะครับ เทวดาเขาก็ชอบมาฟัง ดังนั้นแล้วนะครับ ถ้าท่านมีเวลาก็ลองดูนะครับ หาบทสวดมนต์ มาท่อง หรือไม่ก็อิติปิโส ท่องอายุบวกหนึ่งนะครับลองดู มีเวลานะครับก็ลอง เข้ามาศึกษา นะครับ สร้างบุญกุศลควบคู่ไปด้วยนะมีจิต เป็นเมตตานะครับ การให้อภัย ไม่เบียดเบียน นะไม่มีความโลภโกรธหลงนะครับ มันอยู่ที่ในใจของเรา บางทีเราพูดอะไรออกไป คนเขาไม่รู้นะครับว่า พูดจริงไหมน้อนะครับ ที่กวีเอามาพูดนี้ก็คือ ในการสวดมนต์การสร้างความดีสร้างบุญกุศลนะครับ กวีพูดจริงไม่จริงเราไม่รู้แต่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผีสางเทวดาท่านรับรู้อยู่ ที่กวีนำมาบอกเพื่อนๆนะครับเพราะว่าการสวดมนต์นี่เป็นสิ่งที่ดีจริงๆนะครับเรา ลองนำไป ปฏิบัติดูนะครับก็อยากให้เพื่อนๆทุกคน ไม่อยากให้ใครมีความทุกข์นะครับ อยากให้ทุกคนมีความสุข นะครับแล้วไม่ สร้างเวรสร้างกรรมต่อกันนะครับ คลิปนี้กวีก็ นำเสนอเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้กับเพื่อนๆ จะมีประโยชน์มากหรือน้อยก็แล้วแต่ เพื่อนๆนะครับได้นำมาพินิจพิจารณานะครับกวีพูด การนำมาศึกษาบอกต่อนี้นะครับกวีพูดก็ไม่ค่อยเก่ง ถ้าผิดพลาดประการใดกวีก็ต้องขออภัยเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับกวีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ